นะครับคุณไก่มีปัญหา
ครับผม ก็เดิมทำงานประจำ
ครับ
ครับ แต่ที่สำคัญคือทำงานเป็นกะ
อ่าฮะ
ต้องทำงานเป็นกะ ก็มีเช้าหกโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงครึ่ง
ครับ
แล้วก็บ่ายบ่ายสองโมงครึ่งเลิกสี่ทุ่มครึ่ง
อืมอืม
ห้าวันเปลี่ยนกะทีหนึ่งก็จะมีดึกอีกสี่ทุ่มครึ่งออกหกโมงครึ่งเช้า
ก็คือบางทีทำเช้าสัปดาห์หนึ่งไปทำกลางคืนสัปดาห์หนึ่ง
จะ ใช่ครับ
อ่าฮะแล้ว
ชีวิตก็จะอยู่อย่างนี้มาสิบแปดปี
โอ้
การทานการพักผ่อนทุกอย่างมันก็จะเป็นคนมนุษย์พิเศษไปอะครับ ก็เลยทำให้ร่างกายผิดปกติ
อืม มันมันปรับตัวไม่ได้
ก็อาอาจจะเร็วเกินไปอะครับ
หรือชินสิบแปดปีนี้ผมว่าน่าจะชินแล้วนะฮะ
ก็ไม่ทราบว่าชินหรืออะไร แต่ก็ได้ได้โรคมาหลายโรคอะครับ
เช่น
ก็โรคกระเพาะเรื้อรัง
อ่าโรคกระเพาะเรื้อรัง
นะฮะก็เพราะทานอาหารไม่ตรงเวลาน่าจะเป็นประมาณนั้น
อ่าฮะ แล้วแล้วดูแลยังไงฮะในช่วงแรกก่อนที่จะมารู้จักกับบิม
ก็หาหมอตลอดครับ ผมจะเป็นคนที่ใช้ประกันสังคมคุ้มที่สุด
อืม อืม
แล้วก็หยุดงานปีหนึ่งเขาให้หยุดลาป่วยได้สามสิบวันใช่ไหมครับ
ครับ
ผมไม่มีปีไหนที่ต่ำกว่าสามสิบวันครับ
เอาอย่างงี้ง่ายมีโรคกระเพาะละมีโรคอะไรอีก
ครับ มีต่อมทอนซิลอักเสบครับ
ต่อมทอนซิลอักเสบอีก
เพราะเนื่องจาก
เจอพวกสารพิษใช่ไหมฮะอ่า
สารตะกั่วใช่ครับ สารตะกั่วสารเคมีอยู่ในนั้นครบ
แล้วดูแลก็คือใช้ประกันสังคม
ใช้ประกันสังคมครับ
ใช้ยา
ใช้ยาใช้ยาหมอใช้ฉีดทุกอย่างครับ
รักษา
หมอแนะนำให้ตัดโทษนะฮะตัวต่อมทอนซิลก็หมอแนะนำให้ตัด
ให้ตัดทิ้งเลย
ใช่ครับ แต่ผมมาศึกษาแล้วว่าถ้าตัดมันจะทำให้ร่างกายเรายิ่งแย่เข้าไปใหญ่
อืมอืม
เพราะมันไม่มันมันไม่มีตัวกรองใช่ไหมฮะ
อืมอืม
ก็เลยไม่ตัดพยายามเลี่ยงเลี่ยงมาตลอดนะครับ
อืมฮึ
แต่ท้ายสุดแล้วก็คือเลี่ยงสุดท้ายเลยก็คือตัดสินใจลาออกมาเลย
เพราะสุขภาพไม่ไหว
ใช่ครับ ก็คุณต้นลองดูรูปสิครับ
อืม เนี่ยทางคุณไก่เอาภาพมาให้ดูเนี่ยฮะ นี่บัตรพนักงานนะฮะ
ใช่ครับ ถ่ายเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วครับ
บอกบอกว่าเป็นหัวหน้างานใช่ไหมฮะแต่หน้าคุณเนี่ยเหมือนคนงานมาก
ใช่ครับ
<laughs> ไม่เหมือนหัวหน้างานเลยนะ คือโทรมมากเลยนะฮะเนี่ยเอาเอาผมเห็นใกล้ๆมากท่านผู้มีเกียรติที่อยู่ด้านล่างอาจจะไม่อาจจะมองไม่ชัดนะฮะ คือหน้าโทรมโทรมผม ไม่รู้จะอธิบายยังไงสุดท้ายลาออกเพราะสุขภาพไม่ดีเลย
ลาออกครับ ลาออกเพราะสุขภาพไม่ดีครับ
แล้วแล้วสุดท้ายเป็นยังไงฮะคิดที่จะปรับปรุงสุขภาพ
ก็พอลาออกมา ก็พอดีมีคนเขาแนะนำให้รู้จักตัวบิม
อืม
นะครับ ผมก็คือคือผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเนี่ยก็ทานมาเยอะ
ครับ
นะครับ ก็ฟังหูไว้หู
อ่ะคุณคุณไก่พูดใกล้ๆใหม่นิดนึง
ผมผมก็ฟังหูไว้หูอะครับ
ครับ
แต่พอเวลาเขานำเอกสารนำ วี ซี ดี นะครับ มาพบท่านศาสตราจารย์ดรพิเชษฐ์บรรยายในห้องเนี้ยผมจำได้
อืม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 
นะครับ ผมก็เริ่มเริ่มศึกษา แล้วก็เริ่มเริ่มทานก่อน เริ่มทานจากตัวบิมบิมสีเขียว
ครับ อ่าฮะ
นะครับ เช้าสองแคปซูล แล้วก็ก่อนอาหารมื้อเย็นสองแคปซูล
เพราะคุณมีอาการโรคกระเพาะ
โรคกระเพาะครับ
กับต่อมทอนซิล
ใช่ครับ
อ่าฮะ
ครับ ก็หลังหลังจากที่ทานไปวันละสี่แคปซูลต่อวันเนี่ยนะฮะ เรื่องโรคกระเพาะประมาณสัก เจ็ดวันถึงสิบวันนะอาการที่ปวดแสบปวดร้อนท้องที่เป็นอยู่เรื่อยๆอาทิตย์หนึ่งประมาณครั้งสองครั้ง
อืมอืม อืมอืม
นะครับตรงนั้นก็ดีขึ้น นะปัจจุบันนี้ก็ประมาณสัก แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ทานเผ็ดได้แล้ว
อ๋อฮะ
ครับส้มตำนี่มาได้เลยครับ
ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาครับ
เดี๋ยวผมย้อนกลับไปหาอาจารย์อำไพนิดหนึ่งครับอาจารย์ครับเอ่อวิธีการเข้างานของคุณไก่ที่เคยทำเนี่ยหกโมงเช้าออกบ่ายสอง
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็เข้าอีกทีคือ
เอ่อคือหกโมงเช้าห้าวันแล้วก็พักสองวันแล้วก็ไปบ่ายสองห้าวันพักหนึ่งวัน
อ่าฮะ บ่ายสองเข้าบ่ายสองถึง
สี่ทุ่มสี่ทุ่มครึ่งบ่ายสองครึ่งถึงสี่ทุ่มครึ่ง
บ่ายสองทุ่มถึงสี่ทุ่มครึ่ง
ครับ
ตารางชีวิตแบบเนี้ยมันทำให้ระบบการรับประทานอาหารมื้อของอาหารมันเปลี่ยนไป
คือเปลี่ยนหลายอย่าง
ครับ
เอ่อการพักแค่สองวันเนี่ยอย่างถ้าเราบินไปต่างประเทศเนี่ย jet lag เนี่ยหลายวันเหมือนกันนะ
อ่าเป็นบางคนเป็นสัปดาห์
อ่า บางคนเป็นสัปดาห์หายแต่นี่พักแค่สองวันนะคะ
ครับ
ครับ
ร่างกายมันปรับไม่ทันเพราะฉะนั้นการหลั่งสารอะไรต่างๆมันก็จะสับสนวุ่นวายไปหมด
อืมอืม
เพราะว่าปกติเนี่ยร่างกายของเรากลางวันมันจะหลั่งสาร ปริมาณหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะพอกลางคืนมันก็จะมีสารอย่างอื่นหลั่งมาอีกปริมาณหนึ่งเพื่อให้เราหลับ
ครับครับ
มันมันจะเป็นแบบนี้ถ้าชีวิตประจำวัน
อืม อืม
แต่ว่าอันนี้ระยะการปรับตัวมันค่อนข้างน้อย
สั้นเกินไป
สั้นเกินไปนะคะเพราะฉะนั้น
อ๋อ
เข้าใจว่าอะไรต่างๆมันสับสนวุ่นวายหมดการหลั่งสารภายในร่างกายที่จะควบคุมระบบการทำงานของร่างกายและอีกอย่างหนึ่งก็คืออาหารที่
อืม ครับ
ที่รับประทานแบบไม่สม่ำเสมอเพราะร่างกายนี่มันจะจัดตัวเองเอาไว้แล้วใช่ไหมฮะว่าถึงเวลาอาหารเช้า
อืม ทานกี่โมงทานแบบไหน
เราก็มันก็จะมีน้ำย่อยอะไรหลั่งออกมาพอถึงกลางวันก็จะมีหลั่งออกมา
อ่า อ่า ครับ
พอถึงกลางมื้อเย็นก็จะหลั่งออกมาอีกอันนี้เป็นร่างกายตามปกติ
อืม ครับ
พอตกกลางคืนมันก็จะมีสารอีกชนิดหนึ่งหลั่งมาเพื่อให้เราเกิดการง่วงนอนแล้วก็หลับไปซึ่งช่วงนั้นน้ำย่อยก็จะไม่หลั่ง
อืม อ๋อ
แต่ทีนี้ของเรานี่มันสับสนวุ่นวายไปหมดเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเกิดแผลกระเพาะอาหารมีได้
อ่าฮะ
อ่า
อ่ะเอาละเสร็จแล้วเริ่มต้นการบิม
ครับ
ปริมาณเท่าไหร่ยังไงฮะ
อ่าเช้าก่อนอาหารสองแคปซูล
เช้าก่อนอาหารสองแคปซูล
แล้วก็ก่อนอาหารมื้อเย็นอีกสองแคปซูลแรกๆผมทานแค่วันละสี่แคปซูลครับเพื่อดูแลสุขภาพ
ก่อนอาหารมื้อเย็นอีกสองแคปซูล อ่าฮะแล้ว ทานอยู่นานเท่าไหร่ถึงรู้สึกว่ามันมีผล ในทางดีต่อสุขภาพ
ก็เรื่องเกี่ยวกับปวดแสบปวดร้อนที่ท้องนะฮะก็ประมาณสักเจ็ดถึงสิบวันไม่เกินนะฮะก็ก็เริ่มดีขึ้นตรงนั้น
ครับ เจ็ดถึงสิบวัน ดีขึ้นอ่า
ครับ อาจจะเป็นการหลั่งกรดตรงนั้นอาจจะเปลี่ยนเปลี่ยนสภาพไปผมผมก็ไม่ทราบ
นี่ต้องถามอาจารย์
ครับ
<laughs> เพราะอะไรฮะถึงเปลี่ยนไปฮะ <laughs> อาจารย์ต้องตอบผมแบบนี้ทุกครั้งอะเพราะว่ารายการเราออกอากาศใหม่ทุกครั้งฮะเราไม่มีการพูดซ้ำฮะ
แต่ว่าลาออกจากงานเดิมแล้วใช่ไหมคะ และงานใหม่ทำยังไงคะ
ใช่ครับ งานใหม่เหรอครับ งานใหม่ช่วงนั้นก็อยู่บ้านแล้วก็ทำดูแลกิจการที่กับเอ่อที่บ้านครับ
ค่ะ
ช่วงนั้น
อ่า กลับมาใช้ชีวิตตามปกติ ทานอาหารตามปกติ
ครับ ครับ ก็ลาออกมานานนะครับ กว่าจะเจอกับบิม
ค่ะ ค่ะ
นะ แต่ร่างกายก็ยังยังคงอย่างนั้นอยู่สภาพก็
ยังคง ค่ะ
หน้าหน้าก็เปลี่ยนไปดีดีขึ้นนิดนึงอะครับ ตอนนี้ฮะ
ค่ะ
ก็เปลี่ยน
อืม
ค่ะ
ไปดีขึ้นนิดนึง
ค่ะ เพราะว่าโรคมันมันเรื้อรังมาใช่ไหมคะ
นะครับแต่ก็เรื่องปวดแบบ
เพราะฉะนั้นมันก็จะต้องใช้ระยะเวลา ก่อนที่จะมาเจอบิมมันก็เริ่มปรับตัวมาแล้วอะนะคะ
ครับ อืมครับแต่โรคกระเพาะดีขึ้นเพราะบิม
อ่าน่าจะเป็นเพราะบิมแต่จริงๆยังใช้เวลานานนะคะเพราะว่าที่เราเคยเจอนี่บางทีสามสามวัน
ครับ
ห้าวันอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ก็จะดีขึ้นแล้ว
อ๋ออ่า ฮะ ครับซึ่งหลังจากนั้นก็โรคกระเพาะก็ค่อยๆดีขึ้น
ค่ะ
ครับ ดีขึ้นเรื่อยๆ ปัจจุบันนี้ก็ทานเผ็ดได้อย่างที่บอกส้มตำนี่มาได้เลยครับ
ทานเผ็ดได้ ถ้าอดอดมื้อเว้นไปอีกมื้อหนึ่งอย่างเงี้ยมีอาการกลับมาไหม
ก็ถ้าถ้าเว้นบ่อยๆ
อืม
มีเหมือนกันครับ
ก็มีกลับมาอ๋อแน่นอน
ยังยังยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าอันนี้เป็นปกติ
ครับประมาณแปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
อ่าฮะแล้วต่อมทอนซิลล่ะครับ
ต่อมทอนซิลก็ตั้งแต่บิมมาตั้งแต่แรกปัจจุบันนี้ผมก็ทานแค่วันละ หนึ่งถึงสอง แคปซูลนะครับ
อืม
ปีเศษๆ
อือฮึ
ไม่มีอาการนะฮะ
อ่าฮะ
ไม่พบอาการนั้นอีกเลย อาจจะเป็นเพราะหนึ่งเราบิมด้วยสองสภาพแวดล้อมเราเราเปลี่ยนไป อย่างหนึ่งด้วย ก็เลยเป็นตัวเร่งเป็นตัวช่วย
ครับ อืม
นะให้สุขภาพโอเค
ไม่มีอาการเลยไม่ไม่ไม่ไปหาหมอที่บอกว่าจะต้องตัดตัดต่อมทอนซิลก็ไม่มี
ครับไม่มีครับเดิมเดิมตอนตอนที่เป็นเนี่ยปกติหมอจะให้ ใบรับรองแพทย์สามวันถูกไหมครับ
ครับ
สามวันครั้งแรกๆเนี่ยผมเป็นปั๊บสามวันสี่วันไปทำงานแต่ผมทำงานไม่ได้เพราะว่าเสียงไม่มีพอเสียงไม่มีเราต้องประชุมพนักงาน
อืม
ลูกน้องผมหกสิบคน
ครับ
ต้องประชุมวันละสองรอบ
อืม
นะครับก็ไม่สามารถทำงานได้
อืม
จนหัวหน้าบอกว่าถ้ามันไม่หายก็หยุดจนกว่าหายแล้วจะมา การลาป่วยผมถ้าเป็นต่อมทอนซิลทุกครั้งหนึ่งสัปดาห์ไม่ต่ำกว่าห้าวัน ต่อหนึ่งครั้ง
อืมอืม
ครับ
สุดท้ายลาออกเลย
ลาออกดีกว่าครับ
ลาออกดีกว่าสุขภาพไม่ได้ด้วย
ใช่ครับ
นะครับแต่ทุกวันนี้แข็งแรง
ก็แข็งแรงครับผิวสวยหน้าใส
ใบหน้าสดใสมากเลยนะฮะเออดู
ใช่ครับผิวสวยหน้าใสอย่างที่อาจารย์บอก
ดูไม่มีอาการเหมือนคนที่แบบว่าอิดโรยขณะที่ต้องทำงานขนาดนั้น
ครับ ก็ทุกอย่างเราเราต้องเลือกตัวเราเองอะครับ
อืมอืม
ก็เลยเปลี่ยนแปลงได้หลายอย่างมาก
อาจารย์ครับจากกรณีของการบินเข้าไปแล้วต่อมทอนซิลเนี่ยมัน มันดีขึ้น
ครับ
อาการมันลดน้อยลงอาจจะด้วยสองปัจจัยนะฮะอย่างของคุณไก่นี่ก็คือเปลี่ยนงานด้วย แต่ว่าถ้าเกิดเปลี่ยนแล้วสุขภาพไม่แข็งแรงขึ้นอาการก็น่าจะกลับมาอีกใช่ไหมฮะ
คือหลักๆก็คือว่าไม่ติดเชื้อแล้ว
อืม
สาเหตุที่ไม่ติดเชื้อก็เพราะว่าร่างกายมีการสร้างเม็ดเลือดขาวที่ไปจัดการกับเชื้อ นะเพิ่มขึ้นหลายเท่านะครับ เม็ดเลือดขาวที่สร้างขึ้นมาก็คือ ที เอช หนึ่ง
ครับ
แล้วก็ ที เอช สิบเจ็ด
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็ต่อต้านกับไอ้สิ่งที่มันจะเข้ามาโจมตีร่างกายของเราได้ชัดเจน
ครับ
ส่วนอาการ อาการปวด
กระเพาะ
โรคกระเพาะ จริงๆเราตอบคำถามนี้มาสี่ปี เป็นอาการที่หายเร็วที่สุด
<chuckles> ครับ
รองจากอาการแพ้ภูมิแพ้อากาศ
อืม
ก็สาเหตุก็คือว่ามันมีการเพิ่มขึ้นของ ที เอช หนึ่ง
ครับ
ซึ่งไปกด ที เอช สอง ซึ่งเป็นต้นเหตุของการเนี่ยโรคกระเพาะทั้งหลายนะครับแล้วก็แล้วก็ นอกจากนี้ก็มีการเพิ่ม ที เร็ก ขึ้นมาด้วย คนที่เป็นเป็นโรคกระเพาะเนี่ยนอกจากว่าจะมีความไม่สมดุลของภูมิคุ้มกัน มันบางครั้งมันก็จะมีสารมีเชื้ออยู่ตัวหนึ่ง Helicobacter pylori
ครับ
ซึ่งเกาะกินอยู่กับผนังลำไส้อยู่เนี่ยนะซึ่งมันจะทำหลั่งสารแล้วก็ทำให้เกิดอาการอักเสบ
อืม
ผลิตภัณฑ์กาซิเนียเนี่ยมันมีองค์ประกอบตัวหนึ่งคือ จี เอ็ม วัน นะฮะซึ่งสามารถจัดการกับเชื้อพวกนี้ได้
ครับ
แล้วอยู่ในกระเพาะเนี่ย จี เอ็ม วัน มันก็มีโอกาสสัมผัสกับกับเชื้อนะฮะได้ได้ชัดเจนเพราะว่า ผลิตภัณฑ์ของเราเข้าไปมันก็ก็คงจะแคปซูลก็จะต้องแตกโอกาสสัมผัสกับเชื้อมันก็มี
อืม
แต่อีก factor หนึ่งซึ่งทำให้เชื้อมันตายเร็วก็คือว่าจากร่างกายของคุณไก่เอง
ครับ
ที่มีการสร้างภูมิต้านทานขึ้นมาเม็ดเลือดขาวไปร่วมด้วยช่วยกัน
อืม อือฮึ
นะในการจัดการกับเชื้อนั้นเพราะฉะนั้นมันจึงได้มีการหายไปนะของอาการเหล่านี้อย่างค่อนข้างจะรวดเร็ว
ครับเอาละก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งสองท่านนะครับสุขภาพจิตสุขภาพแข็งแรงดีนะครับขอบพระคุณมากครับ
ครับผม ครับขอบคุณครับขอบคุณ